ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน บีซีเนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
Money Makeover ปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ คุณรัชพลเหล่าวานิชนะคะ ดิฉันสลินนาผู้เอี่ยมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรัชพลค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เสียงเข้มแข็งนะ ตลาดหุ้นก็
ผมเป็นอย่างนี้นะก็ขึ้นลงลงชีวิต
<laughs> เหมือนกัน ตลาดหุ้นก็เช่นกันขึ้นขึ้นลงลงนะ วันนี้ปรับลงไปตอนนี้นะคะ 2.06 จุดค่ะ อยู่ที่ 1,526.92 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายในเวลา 11:32 น.อยู่ที่ 19,282 ล้านบาทนะคะ มาดูกันที่ 10 อันดับหลักทรัพย์ซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดนะคะจัสมินค่ะ
โหนี่โดน
ตอนนี้ 6.65 บาทนะ
เขาบอกเมาตายเกลื่อนตลาดเลยฮะโดนถล่มมาหลายวันแล้ว
เมาแห้ง นี่ลงไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็
คือบางคนเขาบอกเหมือนรถโบกี้โดนปล้นน่ะ
โดนคว่ำอ่ะลงไป 55 สตางค์นะคะจัสมิน
<laughs>
True ค่ะ 10 บาท 40 สตางค์ลบไป 20 สตางค์นะคะ BTS วันนี้ปรับขึ้นนะคะผมไม่เห็นราคาเหนือ 9 บาทมาพักใหญ่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 9 บาท 10 สตางค์นะคะ ก็บวกไป 25 สตางค์ค่ะ IFEC 5 บาทกับ 40 สตางค์นะคะ บวกมา 40 สตางค์ CPF 28 บาท 50 ขึ้นไป 25 สตางค์ค่ะ TPI Poline นะคะ 16 บาท 40 เป็นบวกอยู่ 40 สตางค์ชอการช่าง 26 บาท 25 สตางค์บวกอยู่ 50 สตางค์ BGH 18 บาทลบไป 10 สตางค์ B-Land ค่ะ 2 บาท 12 ตอนนี้ลงไป 2 สตางค์ศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ 22 บาทไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
วันนี้พิเศษหน่อยนะฮะเราอันสืบเนื่องจากเราไปเจอเสวนา
วันนี้มีแขก
เรื่องแก่ไปใครจะดูแลก็มีการเจอตัวเป็นๆ
ค่ะ
คุณถนอมเกตเอมเนี่ยนะเจ้าของบล็อกภาษีข้างถนนอลือลั่นใน Facebook เนี่ย
ค่ะ
จนถึงขนาดพิมพ์หนังสือขายเนี่ยนะฮะ
โอ้เห็นว่าขายดีติดอันดับ best seller นะ
นะฮะแล้วผมก็มาเจอเขาเพิ่งเขียนลงเมื่อเร็วๆนี้เองเรื่องภาษีขายของออนไลน์เขาเสียภาษีกันยังไงก็เลยทาบทามไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้หน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสนใจอยู่เพราะว่าเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นนะ
ขายของออนไลน์กันเยอะ
ดาราใครต่อใครนี่ลุกขึ้นมาขายของออนไลน์ไปซื้อของมาจากเกาหลีสำเพ็ง
อืม
คนละที่กันเลยนะแต่แบบมาย้อมแมวหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยขายกันอุตลุดไปหมดอ่ะ
บางคน บางคนก็เอาของที่ไม่ได้ใช้มาขายใน Instagram ก็มีเยอะแยะนะคะ
จริงๆแล้วมันต้องเสียภาษีนะคุณสรินา
อืม
แต่กรมสรรพากรนี่เขาไม่รู้ก็ดูกันมั่งหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวมาคุยกับคุณถนอม
เกตเอม
เกตเอมบักหนอมเรื่องนี้กันนะครับ
บักหนอมนะคะ ค่ะช่วงหน้าค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 0 2674 6488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 0 2657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 0 2626 7777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
วันนี้ Makeover ในช่วงนี้ค่ะต้อนรับคุณถนอมเกตเอมหรือบักหนอมนะคะสวัสดีค่ะคุณถนอมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณถนอมเสียงดังนิดนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับมาคุยกันเรื่องเนี่ยร้านค้าออนไลน์ซึ่งมันฮิตกันเหลือเกินเล่น IG ขายของกันเป็นว่าเล่นนะทั้ง
อืม
นะฮะ
Facebook ทั้ง Instagram ทั้ง Twitter อะไรเนี่ยนะ
อืม
จริงๆแล้วอ่านจากที่คุณถนอมเขียนในบล็อกภาษีข้างถนนเนี่ยจริงๆมันต้องเสียภาษีนะ
ครับ ใช่ครับ
แต่นี้มันต้องเราแยกเป็นกลุ่มๆก่อนมันก็จะมีประเภทที่เป็นตัวคนเดียวทำธุรกิจเองอันนั้นต้องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ถูกครับ
ถ้า ทำในรูปบริษัทก็แยกเป็นนิติบุคคลประเภท SME
อ่าครับครับ
หรือเป็นนิติบุคคลทั่วไปนั้นจดบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ก็ทั้งสามกลุ่มนี้ก็จะมี การเสียภาษีเงินได้แตกต่างกันไป
ใช่ครับ
ภาษีบุคคลธรรมดานี่ก็เป็นไปตามไอ้7ขั้นบันไดเดิมที่เขากำหนดไว้แต่ที่เพิ่งที่ออกใหม่อะนะ ก็จะ
ใช่ครับว่าอัตราตัวอัตราออกใหม่จากขั้นบันได
ก็คือ50 15 20 25 30 35ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ส่วนนิติบุคคล SME นี่ก็ในกรณีที่กำไร มันรู้สึกมันจะมีขั้นบันไดของกำไรใช่ไหม SME เนี่ย
ใช่ครับถ้า SME เนี่ยถ้าเกิดเป็น กฎที่กฎหมายกำหนดให้เป็น SME อย่างเช่นว่า
ฮะ
ทุนจดทะเบียนไม่เกิน5 ล้านและมีรายได้ไม่เกิน30
อืม
ล้านบาทต่อปีเนี่ย
อืมอืม
อันนี้เขาจะได้สิทธิพิเศษภาษี
คือไม่เสีย
ก็คือ 300,000 บาทแรกยกเว้น กำไร 300,000 บาทแรกยกเว้น
อ๋อ อืม
ส่วนที่เกินจาก300,000ถึง1 ล้านเนี่ยครับ จะเสียในอัตรา
อืม
15%
300,000ถึง1 ล้านเสีย15%
ครับผมแล้วส่วนที่เกินล้านหนึ่งเนี่ยจะเสีย20
ฮะ อ่าฮะ
ซึ่ง20เดิมมันก็มาจากอัตราภาษีเดิมคือ30แต่ว่า
อ๋อแล้วหลวงเขาลดลงมาเหลือ20 อือฮึ
หมายปรับลดให้เหลือ 20 ใช่ ครับแต่ถ้าไม่ใช่ SME เนี่ยก็จะเสียเต็มๆเลย 20% ตั้งแต่บาทแรก
อ๋อฮะ
อืม
ทีนี้ลักษณะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยโดยพฤติกรรมที่ผมเห็นกันเนี่ยนะเขา
ครับ
มันในกรณีมันมีอีกนิดหนึ่งก็คือเงินได้บุคคลธรรมดานี่ถ้าเกิน2 ล้านใช่ไหมที่ต้องจดแวตนะ
1.8 ล้านครับ
อ๋อ1.8 ล้าน
1,800,000ครับ
ต่อปีใช่ไหมฮะ
ต่อปีครับ
อันนั้นต้องจดแวตด้วย
ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปบวกในต้นทุนที่เวลาเราขายให้ลูกค้าไป
ก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปแวต 7%
แต่ที่มันทำกันอยู่ทุกวันนี้มันไม่มีอะไรที่คุณถนอมว่าสักอย่าง
จริงๆครับปกติที่ทำในอินเทอร์เน็ตส่วนมากที่ผมเจอที่เขามาปรึกษานะครับก็ส่วนมากจะเป็นบุคคลธรรมดา
อืม ฮะ อ่า
อืม
เป็นหลักครับ
ค่ะเพราะไม่มีใคร
ฮะ
ซึ่ง
ไปตรวจสอบอย่างนี้ใช่ไหมว่ารายได้ต้นทุนอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
จริงๆมันก็มีนะครับแต่ว่าคือคนขายเนี่ยขายเยอะถูกไหมฮะแล้วก็บางทีเขาขายใน
อืมอืม
Facebook Instagram เนี่ยคือหน่วยงานบางทีก็อาจจะตรวจสอบลำบากหน่อย
อืม
คือหมายถึงว่ามันมีจำนวนรายย่อยเยอะมาก
ใช่ครับใช่ครับคือคนขายรายย่อยเนี่ยเยอะมากแล้วบางทีเขารายได้อาจจะไม่ได้เยอะมากก็มี
อืมอืม อืม
แต่บางคนอาจจะรายได้เยอะเยอะเลยก็มีเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ถ้าเกิด ผมเข้าใจว่าทางหน่วยงานที่ตรวจสอบเนี่ยเขาคงดูคนที่มีรายได้เยอะก่อน
เขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
เขาจะรู้ได้ไงจริงๆเขาก็มีวิธีตรวจสอบนะครับคือถ้านโยบายของตัวกรมสรรพากรเองเนี่ยเท่าที่ทราบคือตั้งแต่ปี
เหรอ
255เนี่ยเขาเริ่มมีเรื่องตรวจเกี่ยวกับธุรกิจอีคอมเมิร์ซละ
อือฮึ
อืม
ก็คือซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะเริ่มมีการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นเพราะว่าเขาถือว่า ธุรกิจพวกนี้มันไม่ได้เสียภาษีมันเป็นนอกระบบ
เออใช่
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งผมเห็นด้วยนะว่ามันต้องเข้าระบบอะแต่ว่าผมยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเช็คได้ยังไงเพราะว่าลักษณะการซื้อการขายส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็คือว่าก็โพสต์มาใน
ใช่
Instagram หรือใน Facebook ว่ามีสินค้านั้นนี้ถ้าสนใจก็เหมือนติดต่อกลับไปแจ้งที่อยู่โอนเงินแล้วก็ถ่ายสลิปไอการโอนเงินมาส่งกลับไปไอ้เจ้าของสินค้า
ใช่ครับ ครับ การโอนเงินใช่ใช่ ครับ
ส่งของมา
พอเห็นว่าโอนเงินมาแล้วก็ส่งของไปตามที่อยู่
อืม
ไม่มีใบเสร็จอะไรทั้งสิ้นเลยเกิดขึ้นในระบบ
ใช่ก็อาจจะผมคือจริงๆมันคือวิธีการเสียภาษีเนี่ยครับตามกฎหมายเนี่ย
อืม
เดิมเขาให้เป็น self-base ก็คือภาษีอากรประเมินคือเราประเมินตัวเองเพื่อไปยื่น
อืมอืมอืม
ก็คือเขาก็จะให้สิทธิ์ในการที่ประเมินตัวเองก่อนคือใครมีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีเนี่ยต้องยื่นแบบแสดงรายการ
อืม อืม
ถึงจะไม่เสียภาษีก็ตามนะครับ
ฮะฮะ
ก็คือต้องยื่นแบบก่อน ทีนี้ถ้าเกิดไม่ยื่นเนี่ย เขาก็มีวิธีตรวจสอบถ้าตรวจเจอเนี่ยก็จะต้องเสียทั้งเบี้ยปรับทั้งเงินเพิ่ม
อืม
กฎหมายลงโทษแต่ว่าวิธีการตรวจสอบเนี่ยผมไม่รู้รายละเอียดอาจจะมีแบบล่อซื้อก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม <laughs>
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ๋อเอออย่างนี้ต้องระวังเลยนะเกิดเออเออ
ไม่แน่เดี๋ยวอันนี้อาจจะมีแบบยุคใหม่ที่เขาอาจจะเริ่มล่อซื้อหรือเห็นร้านนี้ดัง
เคยมี ตอนนี้มีไหมคะล่อซื้อเนี่ย
ตอนนี้ครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่
เอ๊ะอย่างนี้
อ๋อ
ว่าเขาก็มีวิธีตรวจสอบนะคือมันก็เห็นใน
เออ
Facebook สมมติถ้าเรากดไลค์เพจที่ขายของ
มันก็เห็นจะๆเนาะ อ่า
เออ
ใช่ไหมฮะหรือว่าอินสตาแกรมก็เห็นเขาขายไง
อืม
ถ้าขายมาสักระยะหนึ่งสัก 6-7 เดือนเขาก็น่าจะพอรู้มันก็ต้องมีเสีย
อืมมัน
อืม
ภาษี
พอคำนวณรายได้พึงประเมินได้ใช่ไหมว่าเออ
ใช่ครับแล้วก็เวลาโอนเนี่ยมันจะโอนชื่อคนใช่ไหมครับ
อืม
ก็ตรงนั้นก็อาจจะเอามาเป็นที่ในการตรวจสอบได้เหมือนกัน
อื
เออดิฉันก็เคยซื้อนะซื้อกันเป็นเรื่องเป็นราวเอาตอนหลังร้านหายไป
ม ผมเนี่ยกลุ้มใจลูกสาวผมเนี่ยตอนเนี้ย
ซื้อไหม
ซื้อสิ
ดิฉันก็ซื้อดิฉันซื้อรองเท้า
อืม
ซื้อไปซื้อมาแล้วมันติดมันสนุก
อ๋อ
แล้วพอตอนหลังเอ้ยร้านนี้หายไปเห็นว่าจากรองเท้าเนี่ยเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นเปลี่ยนชื่อร้านเปลี่ยนอะไรไปเลย
เออ มันแต่ทีนี้ในรูปของเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเนื่องจากเขาไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนอันนี้ก็ไปเป็น40วงเล็บอะไรไล่ๆไปก็เป็นวงเล็บ 8ใช่ไหม
เป็น วงเล็บ8ใช่ครับเป็นรายได้อื่นซื้อมาขายไป
อ่าฮะ ซึ่งสมมุติว่าเกิดผมเป็นคนทำไอ้ขายสินค้าออนไลน์กำลังนั่งฟังอยู่แล้วผมเสียวแบบโดนตรวจสอบเนี่ยนะ
ครับ
สรรพากรมาบี้ผมทีหลังนี่ผมอ้วกแตกแน่ผมทำตัวเป็นคนดีดีกว่าควรทำยังไงฮะ
ครับ ก็
40วงเล็บ8
ยื่นแบบแสดงรายการวงเล็บ8รายได้มันจะถือว่าเป็น40วงเล็บ8
อ่า ฮะ
ซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาให้หักค่าใช้จ่ายได้อยู่2วิธีครับ
อืม
ก็คือหักแบบเหมาอัตราเหมาเลยเนี่ยถ้าเป็นซื้อมาขายไปปกติเนี่ยเขาให้เหมาได้อยู่ที่80%ก็คือ
อืม
80%
ซื้อมาขายไปเหมา 80 เซนต์หมายถึงว่าไปหักต้นทุนไอ้80 เซนต์นี่เลย
ใช่ก็คือ ต้นทุนได้เลยก็คือคิดต้นทุน80สมมติซื้อมา1 ล้านบาท
อ่าหักไปเลย 800,000
ให้สมมติขายสินค้า1 ล้านบาทขายหักได้เลย800,000ครับผมแล้วอีก 200,000มาคำนวณ
อ๋อแล้วเอา 200,000ไปคำนวณเป็นรายได้
ใช่ ใช่ก็200,000เป็นรายได้แล้วมาหักค่าลดหย่อนเหมือนถ้าเป็นบุคคลก็เหมือนปกติเรามีลดหย่อนส่วนตัว
ก็รักลดหย่อน 60,000 30,000อะไรก็ว่าไป
ใช่ครับใช่ครับลดหย่อน 30,000ที่
ซื้อ LTF RMF ซื้อประกันชีวิตหักได้หมดเลย
ที่ ถูกต้อง ใช่ครับก็เหมือนบุคคลธรรมดา
อ๋อ ครับอันนี้คือกรณีเหมาจ่าย80%
ใช่กับอีกแบบหนึ่งคือตามจริง
ตามจริงก็คือเอาต้นทุนมาโชว์เหรอ
ตามจริงก็คือต้องเอาต้นทุนมาโชว์ใช้ต้องเก็บเอกสารเหมือน
อ๋อ
อาจจะลักษณะคล้ายๆกับที่เป็นผู้บริษัทละ
อ่าฮะ
ต้องเก็บ detail ทุกอย่างว่าเราซื้อมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
แต่ฟังดูงี้เอาเหมาเลยดีกว่ามั้งหัก
ส่วนมากแนะนำเหมาครับเพราะว่ามันง่ายไม่ต้องเก็บ
80%ไปเลยเนาะ เออไม่ต้องไปตรวจ
มันเป็นสิทธิ์ที่ให้เลือกได้ใช่เพราะว่าถ้าเกิด ต้นทุนเราต้นทุนจริงเราอาจจะต่ำกว่า80ก็ได้
แนวโน้มมันต่ำกว่าอยู่แล้ว
แนวโน้มใช่เราก็เลือกเหมา80
อ่า อ่าอ่า
ก็ได้สิทธิ์สูงกว่าก็ถือว่าเป็นการวางแผนภาษีแบบหนึ่งละ
อ๋อเออ
ครับอันนี้คือคำนวณแบบแรกที่มันใช้วิธีเงินได้หักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อน
ฮะฮะ
มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าวิธีคำนวณจากเงินได้เลยเขาจะคิด 0.5% ของรายได้
คำนวณจากเงินได้เลยอ่าฮะอ่าอ่า
ใช่ครับก็สมมติ1 ล้านเนี่ยครับก็คิด 0.5% คูณ1 ล้าน
อ๋อเออมันออกมาเป็นเท่าไหร่ 5,000โอ้ถูกถูกเลยสินะ
ก็เป็น 5,000 บาท ก็เทียบกันเขาก็จะเทียบกันว่าระหว่างสองวิธีนี้
สองวิธีคือเหมาจ่าย80%แล้วไปหักลดหย่อนทั้งหลาย
เหมาจ่าย 80ลดหย่อนปกตินี่ได้ภาษีเท่าไหร่เทียบกับวิธีที่สองคือเนี่ยคูณด้วย
อ่า อ่า
0.5% อันไหนมากกว่าให้เสียอันนั้น
อันสรรพากรใช่ไหม
ใช่ครับอันไหนเสียภาษีมากกว่าให้เลือกวิธีนั้นในการคำนวณ
อ๋ออือฮึอือฮึ
ครับ ก็เป็นการ
อืม
ตรงนี้มันจะมีอยู่ในแบบแสดงรายการภงด
ครับ
90 ให้กรอกได้เลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
อืมแต่เบื้องต้นเลยคือพึงเข้าใจก่อนนะว่าประชาชนทุกคนที่มีรายได้เกินเท่าไหร่นะ30,000 บาท
ต้องยื่นแบบ
ต้องยื่นแบบแสดงรายการซึ่งผมว่าประมาณ80%ของคนไทยทั้งประเทศไม่ยื่น
ถูกครับ <laughs> ก็ส่วนมากคือเราจะได้ยินว่าลดหย่อนภาษี 150,000 บาทแรกเนี่ยไม่เสีย
เอองั้นฉันก็ไม่ไปยื่น
เราก็จะเข้าใจ
เออ
ก็ไม่เสียก็ไม่ต้องยื่น
เออ
ครับ
แล้วทำไงจะทำให้มันมีไอ้ก็เรียกภาษาอังกฤษ
จริงๆต้องยื่น
enforce อะบังคับให้ต้องไปยื่นเนี่ยมันจะมีวิธีไหม
คือกฎหมายมันมีค่าปรับให้อยู่ว่าถ้าไม่ยื่นก็ปรับอาญาไม่ยื่นแบบ200 บาท
อ่า อ่าฮะ เท่าไหร่นะ
200 บาท
200 บาท
ใช่ซึ่งมันน้อย
อืม
เขาคิดจับต้นทุนในการจับกับคนที่ไม่ยื่นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะคุ้ม
อืมอืม
ถูกไหมครับแล้วอีกอย่างก็คือไม่เสียภาษีอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ถึง150,000
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้ายื่นไปก่อนเนี่ยสมมติถ้าเป็นตัวเราเรามีเนี่ยเราค่อยๆยื่นไปมันก็จะ ในการตรวจสอบอนาคตนะผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดเราค่อยๆยื่นตั้งแต่เรามีรายได้ยังไม่ถึงเสียภาษีเนี่ย
อืม
ยื่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็นพัฒนาการชีวิตเรา
อืม อ๋ออ่าอ่า
สมมติถ้าเกิดเราโดนตรวจในวันที่เรามีรายได้เยอะเนี่ยเราก็เห็นว่าที่ผ่านมาเรา
อ่า
มีการสะสมยังไง
อ่า
มีการเสียภาษียังไงมาโดยตลอดนะก็จะเป็นข้อมูลที่ดีระดับหนึ่ง
อ่า ครับอืมทีนี้ในกรณีที่ไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
คืออายุยังไม่ถึงเกณฑ์เท่าไหร่ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ครับ 15 มันถ้าอายุไม่ถึง15เนี่ยเขาจะให้ถือว่าเป็นเงินได้ของคุณพ่อคุณแม่
เออเออเออ เอาสวย
บิดา
อืมพ่อแม่ก็เลยมีรายได้เพิ่มมาซะอย่างนั้น
เลย
ถ้าไม่ถึง
เอาอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเอาใหม่ถ้าไม่ถึง 15,000 นะครับ
ฮะ
ถ้าไม่ถึง 15,000
แล้วถ้า ใช่
ฮะ
คือถ้าเกิน 15,000 ปั๊บก็จะกลายเป็นรายได้เขา
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าเกิดรายได้ก็เกินหมื่น
ถ้า
เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าครับเดี๋ยวจะงงก็คือถ้าเกิดรายได้เกิน15,000ก็เป็นรายได้ของบุตรไป
รายได้ของบุตร
ใช่ใช่
บุตรต้องไปเสียภาษีเหรอทั้งที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าให้หน้าที่ในการช่วยยื่นเป็นของบิดามารดา
อ๋อ
อื ม
แล้วถ้า ไม่ถึงนี่ ของบิดามารดา
ครับ
อ๋อแล้ว15,000เนี่ยไปถึงอะไรต่อปีเหรอ
ต่อปีต่อปี
อ๋อแต่สมมติเด็กคนหนึ่งแบบโอ้โหขายอุตลุดเลยมันคงเดินได้เกินเดือน15,000มั้ง
แต่เด็ก ปกติเด็กเด็กถ้าเด็กขนาดนั้นก็ น่าจะตามคือพูดในแง่ของทางปฏิบัติน่าจะค่อนข้างตามยากอยู่เหมือนกัน
เออเอ๊ะแล้วเท่าไหร่ที่เราต้องยื่นแบบเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงต้องยื่นแบบแสดงภาษี
เพราะข้อมูลมันจะไม่มี จริงๆก็อย่างที่บอกครับมันมีเกิน30,000ก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการ
อืมอืมสมมุติเป็นเด็ก
อยู่แล้วครับ ไม่ได้
วัยรุ่นที่อยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยอันนี้เขาต้องสมมติว่าเขามีรายได้จากไอ้ขายสินค้าออนไลน์เนี่ยเขาต้องยื่นแบบเลยใช่ไหม
ครับ ยื่น ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
คือถ้าเป็นอุดมศึกษาเนี่ยคิดเป็นปกติเลยเหมือนบุคคลทั่วไป
อ๋อแต่มัธยมเนี่ยอาจจะยังก้ำกึ่ง
ใช่ครับ
แต่อย่างนี้มัธยมบางคนก็ขายนะคุณสุรินทร์
แต่ถ้าเกินส่วนมากผมว่าก็ยื่นในนามเจ้าตัวจะอันนี้
อืม
เออเออเออ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาคุยกับคุณถนอมกันต่อค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน บีซีเนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน 5 ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม 9 รางวัล รางวัลจาก Morning Star
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี 57 ปี 56 และปี 52 กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี 55 กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53
รางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth
LTF ยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53 RMF ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี 53
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร 6575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต รางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุยกับคุณถนอมเกตเอมกันอยู่นะคะ
ครับ มีอีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นข้อควรระวังเหมือนกันที่พูดถึงเรื่องของไอ้ตัว VAT 7%เนี่ยว่ามันควรจะต้องมีใบกำกับภาษีทุกครั้งที่มีการซื้อขายอะฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมาไม่สมมติถ้าเรื่องจริงเลยเขาก็ไม่เคยมีอีกอะ
อืมมันไม่มีอ่ะอืม
ไม่เคยมีอีกอะเพราะบางคนเขาก็ไปเอาของมาจากเมืองนอกเขาก็ไม่มีแวตเวิร์ดอะไรเลย
อืม
แล้วเขาขายให้เราเขาไม่ได้มีใบกำกับภาษีอะไรเลยเนี่ยถ้าสรรพากรเกิดไปตรวจจับอย่างที่คุณว่าไปตรวจสอบอะไรเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย ล่อซื้อ
รอ
แล้ว
รอซื้อครับ
ซื้อ
ไปปฏิบัติการโซยได้เนี่ยโดนทั้งภาษีเงินได้โดนทั้งไม่นำส่งแวตด้วยเหรอ
ถูกครับ
โอ้โห
อืม
เพราะว่ามันเป็นภาษีคนละส่วนกัน
อืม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 
โทษเป็นยังไงอะคะ
โทษนะครับแวตก็จะต้องประเมินก็คือ 7% เนี่ยแน่ๆ
ฮะ
จากยอดขายของเรา
ครับ
แล้วก็จะโดนทั้งเบี้ยปรับทั้งเงินเพิ่มอีกครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
อย่างนี้คำแนะนำของคุณถนอมสำหรับคนที่เปิดร้านค้าออนไลน์นี่คือจะต้องยังไงอ่า
เออตอนนี้ทำไงดีเนี่ยฟังแล้วอาจจะสยองกล้าวแล้ว
ค่ะ
ก็ควรจะ ยื่นให้ถูกต้องนะครับคือง่ายที่สุดก็คือทำให้ถูก
อ๋อ
ก็คือถ้าเกิด รู้ว่าตัวเองมีรายได้เกิน1.8 ล้านเนี่ยก็รีบจดภาษีมูลค่าเพิ่ม
อ่าฮะ
ก็ติดต่อจดที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ใกล้เคียงที่เรา
อืม
ทำงานที่เราตั้งอยู่
อืมอืม อืม
ภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาเนี่ยก็เสียให้ถูกคือถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะยื่นอยู่แล้วพอจบบริษัทปั๊บจะรู้ภาระตัวเองใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ คือส่วนใหญ่ตอนนี้มันเป็นบุคคลธรรมดาละที่แบบหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ยังเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่รู้เพราะว่า ใช่ครับแล้วบางคนไม่เข้าใจว่าตรงนี้มันต้องเสียภาษี
อืม
อืม
ก็เสียให้ถูกก็คือนำมาคิดเป็นรายได้ของตัวเองในการคำนวณภาษี
อืมเพราะไม่งั้นนี่เผลอๆล้มทั้งยืนนะ <laughs> สปก
ใช่
คือ
มา
ครับเพราะว่าบางที
กำลังขายเพลินๆอยู่นึกว่าสบายแล้วไงเออ
เออ
ครับถูกครับ
อืม แล้วจริงๆมันควรจะต้องมานั่งคิดถึงไอ้โครงสร้างภาษีของธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะไหมเพราะใช้โครงสร้างแบบนี้ผมว่ามันก็แหม่งๆแล้วนะ
คือถ้าพูดว่าถ้าเอาเฉพาะพูดในส่วนของบุคคลธรรมดากันนะครับเพราะว่านิติเนี่ยมันก็น่าจะเหมือนกัน
ฮะ อ่า
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยตรงออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถจะ บอกได้จริงๆว่าต้นทุนเราเท่าไหร่
อ่าฮะ
แล้วก็ รายได้เราเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เราก็น่าจะคิดตามจริง
อืมอืม
แต่เหมาเนี่ยมันถ้าไม่งั้นพวกการคิดเหมาเนี่ยมันรวมถึงพวกคนขายทั่วไปที่ไม่ใช่ออนไลน์ด้วยครับ
อืม
เพราะว่ามันก็เทียบว่าการขายออนไลน์กับการขายจริงๆเนี่ยเหมือนเราเป็นร้านขายของชำเป็นโชห่วยธรรมดาเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เสีย80เหมือนกัน
อื
เสียเหมาได้ร้อยละ80เหมือนกัน
มอืม แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพอเขามานั่งคำนวณใหม่ว่าเอาถ้าเกิดเขาเป็นอย่างที่ว่าเพื่อทำให้เข้าระบบเนี่ยนะเพราะกลัวการตรวจสอบก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำตามนี้จริงๆนี้ไอ้ต้นทุนสินค้าที่เขาขายเผื่อมันไม่เหลือกำไรแล้วนะ
ครับ ใช่ มันก็ต้องเพิ่มขึ้น
เออเนอะเออ
ราคาขายมันก็ควรจะต้องเพิ่มขึ้น
เออขายยากอีก
ทีนี้ถ้าเพิ่มขึ้นก็ขายยากอีกถูกไหมครับเพราะว่าก็จะมีคนที่หลบ
เออ ใช่
คนที่ไม่เสียเนี่ยก็การแข่งขันมันก็จะมีช่องว่างราคาละ
อืมอืมอืมแต่ไม่งั้นแต่ละคนก็ไปแตกย่อยเป็นลูกขายเยอะ
อืม
ใช่ก็อาจจะแบบเพื่อให้ไม่โดน
ๆเออ
อืม
เอออ้าวเออก็เป็นความรู้ที่น่าสนใจนะเอาแต่ว่าเอาละทุกคนพึงทราบนะใครขายของออนไลน์อยู่เนี่ย
ถูกพึงทำให้ถูกต้องซะ
ระวังนะ สรรพากรเขายิ่งรีดภาษีได้น้อยอยู่เนี่ยช่วงนี้เห็นบอกหลุดเป้าไปแสนกว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
เขาเล็งๆอยู่เนี่ยอืม
เออแล้วเดี๋ยวนี้คนขายออนไลน์เยอะมากจริงๆนะ
ใช่
ต้องระวังกันวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะคุณถนอม
ครับ ต้องขอบคุณนะครับคุณถนอมครับ
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญคุยใหม่
วันหลังแวะเวียนมาใหม่นะฮะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลืมชมเข้าไปว่าเขาหน้าเหมือนสแตม
อ๋อมีคนสงสัยหน้าตาเป็นยังไงฮะ
<laughs> หน้าเขาเหมือนคุณสแตมเอาหน้าเขาเท่อยู่คุณถนอมเกียรติเอนะคะปิดท้ายกันด้วยสาระน่ารู้ Lifestyle by Thai Bev นะคะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายหลายคนมีความเข้าใจผิดดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นที่เคยเข้าใจผิดมาตลอด
ก็ออกกำลังกายมากหิวมากทานมากแล้วก็อ้วน
ทานมากแล้วก็จะอ้วนนะคะคือปกติแล้วเนี่ยเขา
ไม่จริงนะอันนี้เขาบอก
เป็นความเชื่อที่ผิดนะคือจริงๆแล้วคนที่ใช้กำลังออกกำลังกายหนักๆแน่นอนอาจจะต้องทานอาหารมากกว่าปกติแต่ก็จะไม่อ้วนเพราะว่าสิ่งที่จะไม่มีสะสมคือไขมันเนี่ยจะไม่สะสมในร่างกาย
อืม
แล้วก็พอเหนื่อยจากการทำงานแล้วบางคนบอกแหมมันใช้สมองหนักไม่ต้องออกกำลังกายแล้วแหละจะโทรมนะคะ
อันนี้ก็คิดผิดอีก
คิดผิดจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังสามารถช่วยลดความตึงเครียดได้นะคะ
อืมสมองมันล้าจากการ
แล้ว สมองมันล้ามันก็จะสดชื่นขึ้นการออกกำลังทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและปวดเมื่อยนะคะอันนี้จะเป็นเฉพาะช่วง
ช่วงแรกไอ้พวกที 25เนี่ย5
แรกๆช่วงเริ่มต้น
นาทีปุ๊บเลิกเลย
โอ้ยคุณเห็นว่าแบบสลบสลายกันเลยนะ
ฮะ
แล้วก็คือถ้าทำไปได้สักระยะหนึ่งเมื่อจะออกกำลังอะไรเนี่ยมันจะกระฉับกระเฉงแล้วก็สดชื่นหายใจทางปากเมื่อเหนื่อย
ครับ วันนี้ไม่แนะนำ เขาบอกว่ามันไม่ได้สูดอากาศเข้าปอด เพราะนั้นก็
มันไม่สดชื่นและคอแห้งด้วย
ให้สูดทางจมูกนั่นแหละ
ค่ะอาจจะติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ควรหายใจทางจมูก
แล้วเผลอๆหายใจ ทางปากจังหวะผิดมันโหนะมันก็หักอะไรแบบ
เขาบอกว่าคือมันอาจจะทำได้เฉพาะเวลาที่หายใจไม่ออกจริงๆนะคะก็ต้องขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนสำหรับการสนับสนุนช่วง
ครับ
Lifestyle by Thai Bev พรุ่งนี้คุณเสกสรรโตวิวัฒน์จะมาคุยกับเรานะคะจากบลจ.บัวหลวงคุยกันเรื่องของกองทุนต่างๆนะคะ
ครับ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สนับสนุนโดยกองทุน บีซีเนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 25 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต